ครับ รัชชาฟาร์ม ตามนี้ครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ว่าพรานกองบ้านๆที่พามาชมเยี่ยมชม ฟาร์มหนูพุกยักษ์ครับ <laughs> พุกยักษ์
ใจติดต่อละ
นี่เพี้ย
อันนี้หมา
หนูพุกยักษ์ ไหนล่ะป้องเขาโอ้
เลย
นี่ครับเข้ามาถึงฟาร์มแล้ว เยี่ยมชมทางในกันเลยครับ
แม่มันหวงลูกมันหวง
แม่มันหวงแรงกว่าตัวผู้แม่มันน่ะ แม่มันจะหวงคักตัวตัว
แม่มันจะออกคลอดลูกอีกไหมแล้วนะเขาได้จับเนี่ยเราดูท้องมันมานมากเลยเนาะ
แม่มันจะหวงหวงแท้หวงลูก
อืม ดูดูว่าว่า
นี่ครับ
ว่าเป็นยังไงไล่บ่
โอ้
หนูสองแม่เด้น่ะ
อืม
ได้ได้คอกหนึ่งเลยมันบ่
ปอด
หนูสองแม่
ขอดหนึ่งกันเหลียเฟียแล้ว
เออ
อันนี้มัน จากปีครับเนี่ยออก
ได้สองคอกนี่แหละเนี่ย
ปี
เดือนนึง
หนูเนี่ย
นึงอ่ะ
จะออกทีนึงเดือนนึง
เดือน
บ่
จะออกทีนึง
เดือนเดือนสองเดือนออก
โอ
บ่แล้วทุกเดือน
้
ออกทุกเดือน
สองเดือนเด้อ
ทุกเดือน
โอ
ออกทุกเดือน้
สุดยอดเลยครับ
บ่ถึงบ่บ่ถึงเดือนดอก
มาถึงเดือนก็ออก
นี่ครับพี่น้อง
อืม
มันจะออกแค่ทุกเดือนหนูอยู่ในเนี่ย
อืม เนี่ยดูดู
ถ้าตัวมันออกรู้มันจะออก
อืม
ว่ามันเป็นยังไง
เดือนละครั้งเดือนละครั้งแล้วยี่สิบกว่าวันมันจะออก ต่อแม่
เป็นตาสะออนบ่
ปอด
เนี่ยมันก็แผ่แล้ว
ตัวไหนตัวไหนไปดูไปตัวไออยากดูอยากดูตัวแดงๆอ่ะ
ตัวแดงๆเปิดไปให้เห็น
ไปดูลูกออด
ดูลูกออด
<laughs> ดูลูกออดหนู
นี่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 ตัวแดงๆนี่นี่
อันนี้บ่บ่ออกอะไรดอกมันบ่ไล่ตัวนะ
อืมไม่หลายตัวจริงแต่
อืม
อืมนี่ครับ นี่แดงๆน้อยๆอยู่นี่ครับเนี่ย เอิ้นลูกออดก็ได้ลูกออดลูกออดหนู
ไม่ใช่ไม่ได้ลูกออดมันลูกกบอันนี้ลูกหนูครับ
ลูกหนู
ลูกหนู
นี่นะ อันนี้อันนี้ออก
ตอนนี้กำลังออกนี่
ไปเดินไปครับ
นู่นมันออกแดงๆอยู่ที่นู่น
ออกแดงๆนั่นน่ะอันนั้น
ออกแดงไปดู
ตัวนี้มันดำแล้ว
เหมือนลูกออดเหมือนลูกออด แบบ เต็มกำปั้นอ่ะ
อื
แม่เดียวเด้น่ะ
อือหือ
มเนี่ยครับ
แม่เดียว
ไปใกล้ใกล้ซูมไปใกล้ อืมมากัดดอก
บ่เป็นไรบ่เป็นไรดอกเออบ่เป็นไร
มากล้าโดดกัดกล้องหรอกนะ
นี่
เออบ่เป็นไร
อืม
ตกใจเพราะว่ามันมีคนมันคนอื่น
แดงอยู่
แต่กิน
แรกเกิดแรกเกิดถึงห้าขวบเอามาแมน <laughs> นี่ครับแม่เขา
มันพิษกินมันอีฟูแน่ถ้าพิษกิน
ทั้งหมดเท่าไรร้อยบอก
ร้อยกว่าบ่อทั้งหมดร้อยกว่าบ่อ
อืม
ร้อยกว่าบ่อทั้งก็มีแต่หนูน้อยนะไปดูไหมหนูน้อยนิดลูกรุ่น
นี่นี่นี่ รุ่นกำลังเลี้ยงเลย
โอ้โหเลยครับกำลังเข่ากองเข่าดีเลยรุ่นนี้โอ้โห
ลูก
ผุดครับ
เปิดไปมันมีทุกรุ่น
ป๊อด
นี่นี่แหละรุ่นนี่แหละแล้วของเขาก็หนูซิงอ่ะ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
รุ่นนี้เราพักกันยิงกันอยู่นี่นะเปิดไป
แม่นคือหนูคือหนูต้องขาวนี่ นี
โอ้โห่ ยั่วเยี่ย <laughs> ปัดหนูเทศบาล
กำลังสวย
<laughs> แม่งหัวเดียวมีหอดบักหางกันตัวเดียวคุณ หางหางไอ้อะไรกันเขาเรียก
เอาที่รูน้ำดิ
หางไอ้
หามาข้อดิ
หางดอน
นี่มาอีกแล้ว
โอ้อันนี้บอเด็กแว่น
บัวเด็กเว้น
สามสี่บอเลี้ยงกัน
เขาได้เอาฟางไปยังเนี่ย
ยังเขาจะเขาจะล่างบ่ออยู่
ตัวนี้น่ารักเลย
มันไม่ทุกบ่อละ
นี่ครับ
มันเป็นบ่อหนูแต่ละรุ่นมันมันบ่เท่ากันเลย
สนใจติดต่อได้นะครับ นัชชาฟาร์ม
ใครเออใครอยากเลี้ยงใครอยากเลี้ยง
อืม
นี่ยาฆ่าตัวยักจับมามาเนี่ยกบ เนี่ยบอนี้บอเนี่ย
เนี่ย
สายพันธุ์ของเขา
เยอะแยะครับ
มามา ทางนี้ทางนี้
นี่นะ นี่คือสายพันธุ์ของเขาน่ะ
จะไม่ไม่ไม่กัด
มันติดตามสายพันธุ์ของเขาเนี่ย
เออเออเออ
หนูบ่ได้ป้อนเนี่ยนะ
เอา ไป
กบบอนบ่หันให้คุณกินบ่ต้องไปจับมันก็ได้ดอกบ่ต้องจับข้างหน้าจับข้างหลัง
เอาอะไรเนาะ
เออจับข้างหลัง
กัดดิ
เออเพราะว่าเฮาบ่บ่
อืมยัง
บ่ได้เรื่องกับหนูเฮามันบ่มีกินหนูมันเป็นกินคนอื่นเฮา
อืม ใช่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 
อ๋อ
เออ
ที่ไม่ไม่ไม่เขาจะเลี้ยงแบบไปฮอดไปกูระเบิดด้วย
เออ
เขาตายวะ ครับ
เนี่ย
ใหญ่จริงๆครับ
เพราะว่ามัน มันเป็นสายพันธุ์ของเขานะนี่สายพันธุ์มาจากลาวนะ
อืม
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ได้ป้อนเลยมันเป็นตามสายพันธุ์มันนะ
เอาเอามาดูมาดูในอ่างครับมาดูในอ่าง บักเดือครับรุ่นเยอะ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ สนใจติดต่อได้นะครับ
จับได้ทุกตัว สายพันธุ์ของเขานี่จับได้ทุกตัวบ่ทุกตัวนี่บ่ใหญ่เด้คือหนูแค่สามเดือนกว่านึงน่ะ
ปาด
ไม่ใหญ่ได้ไงดู
อ๋อ
หางดูหาง
ดู มันบ่เป็นนิ้วก้อยได้เลยครับมันใหญ่กว่านิ้วโป้มือ
อันนี้บ่ใหญ่ดอก
อันนี้มันคักก็จนฟ้อนแล้วเนี่ยครับเนี่ย ปื้ย
เพราะว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ของเขา
อืม
มันบ่ได้บ่ต้องได้ป้อนหนูเขานี่ถ้าจับได้มันต้องเป็นป้อนแม่นบ่
โอ้โหครับ
ครับ
อืมอันนี้บ่ได้ป้อนบ่ได้อะไร
มีแต่
ถ้ามัน
อากเลย
ถ้ามันจะกัดนี่มันจะกุ๊บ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 เลยเด้
อืม
อืม
อืมแล้วมันนี่มีเบิดแล้วนะ
อืม ใช่
โอ้มีแต่บักใหญ่ๆครับพี่น้อง แต่บักอากใหญ่เลย เต็มไปเบิดเลยครับเนี่ย นัชชาฟาร์มสนใจติดต่อได้ครับ บ้านหนองไห ตำบลธรรมแดงอำเภอหนองมะแดงจังหวัดชัยภูมิ
อันนี้หนูแยกออกจากแม่มันน่ะ
อันนี้กำลังเป็นเด็กแว้นครับกำลังวัยรุ่นเด็กแว้น
วัยรุ่น บ่อันกลางอัน
ตรงไหนไอ้
อนุบาล
แล้วตรงไหนซุ้มมันออกลูกแบบแดงๆอ่ะ
ครับ
แดงๆนะ
อืม
เอาไปให้ไปดูกันจะได้
นี่เลย
เอาเอาหมาออกแล้วมัน
ไปเด้อ
ย่างดิ
<laughs> มากับมันยอง
ยองไม่ได้หรอย่างดิ
<laughs>
นี่ลูกกำลังออกลูกแดงนี่นี่
เออ เออเอาเมื่อวานนี่น่ะ
ตรงไหนล่ะ
อ๋อนี่นี่นี่ครับกำลังขยายพันธุ์ครับ
เอาเมื่อวานนี่
เนี่ยนะเอา
ลูกมันอยู่ทางไหนหูแล้ว
ลูกมันอยู่ข้างในนั่นแหละ
เอา
เอ้ยนางดำปึ๊ดเตรียมกองเขาเนาะรุ่นนี้เนาะ
พ่อมันน่ะ มาจากลาวอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะหน้าพ่อมันนะ
โอ้โหนี่ครับนี่
เอา เอา
เนี่ยครบ
ของแท้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเอาเอานี่ก่อน
โอ้ย
จับได้ไหมนี่
ได้
อักไงเลยเนี่ยครับเนี่ย
จับข้างหลังมัน
ไม่ไม่ไปกัดผมนะ
บ่จับข้างหลัง
ถ้าดาวพอมาได้กบ
อ๋อ
พอที่ที่นายจับให้เบิ่งน่ะ
เนี่ยมามาจากลาวอ่ะ
ถ่ายผมหน่อย เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งแมวด้วยเนี่ย
ยอมก้อนหินแหมยอมก้อนหินนั่นแหม
ปาด
จับอุ้มได้ตรงนี้อุ้มได้แต่ว่าจะจับข้างหน้า
อ๋อ
ห่างมันดี
อืมหางมันหนูปีเด้เนี่ย
อืม
นี่แหละหนู
ปีนึงอ่ะ
เออหนูปี
ปาดไงอีหลี
เดี๋ยวหนู มานี่ลูกมา
มาจากลาว
อันนี้เราพอมันสุมนั่นนะกบเนี่ย
อืม
<laughs>
<laughs> เสียพี่หนู
สุดยอดสุดยอด
เบิ่มเทิมเลย
มันแมวนะครับแมวนะไม่ใช่หนู
โอ้โห
ทำเพราะเขาไปกู้ระเบิดอะเนาะตัวนี้น่ารักเลย
มันไม่ทุกบ่อละ
นี่ครับ
มันเป็นบ่อหนูแต่ละรุ่นมันมันบ่เท่ากันเลย
สนใจติดต่อได้นะครับ นัชชาฟาร์ม
ใครเออใครอยากเลี้ยงใครอยากเลี้ยง
อืมใครอยากเลี้ยงใครที่เอาไปประกอบอาหาร หรือจังไหนก็ติดต่อได้ครับ
อันนู้นเอาแล้วเอาไปนะจักบอก
นัชชาฟาร์ม ตำบลท่าบัวแดงอำเภอหนองบัวแดง
ฮะ
เอาไปนะจักบอก
จังหวัดชัยภูมิบ้านหนองไฮครับ
บ่ได้ไว้ เอาไปว่านั่นไปส่งลูกกำนัน
นี่ที่คีบหางหนูครับ
อยู่นาเนี่ยสิบเอ็ดบ่
มันไม่บอกใคร
บ่ลูกกำนันที่เอาไปไว้
บอกไอ้อ้อ
อันลูกสาวกำนันเออ
คีบหางหนู
ใครนะ
น่ะอันที่อัน
แคกแคก
แม่แอมหรือเมียใครล่ะ
เออผู้สาวผมนี่เนี่ยเออผู้ชายด้วย
เออ
แมนบ่น่ะ
สาวผู้สาวผู้สาว
ผู้สาวหรือเออดีคือกันได้ครบ
ดีกันนี่
ครับ
เออ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลง
เอาลูกเขา
จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ
ฮะ
ขอบคุณที่รับชมครับผม
มึงว่าไม่ไม่ของน้าจัน